ผู้นำของวากันดาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่และลึกลับในแอฟริกา นอกจากนี้เขายังเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่รู้จักกันดีในชื่อ Black Panther
รักพันเทอร์เขาไม่ชอบเหรอ
ทำไมมี 02โทรมาตอนนี้
เรื่องที่สาม ในฐานะหัวหน้าเผ่าแพนเตอร์แบล็คฮะ โทรศัพท์มาเหรอ
ทำไม02มาตอนนี้
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
เฮ้ย
ตอนนี้นี่คือ
อันนี้ไง
ต้องใช้พละ
รถของใคร
กะละมังไง
กำลังความเร็วและพลัง
อ่ะ
โคบ
พิเศษอื่นๆในการปกป้อง
แล้วก็โปะ
มันนี่ครับ
คนในเผ่า
อันนั้นคือรถของเด็ก
อัญญาหมดยังลูก
อัญญา
อัญญาเร็ว
อย่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกอัญญา
ฝากมาด้วยค่ะ
โอ๊ยพี่ทีมันมีเจ็บ
เดี๋ยวให้อัญญาไปส่งหลางอัญญาไปส่งเป็น
ดูไหมมานั่งนี่แบบนี้อ่านให้ฟังมานั่งนี่
เอาส่งไหม ฝาด้วยไงเอาปิดฝาด้วยนะ
อ่ะพอมันวาง
คะ มาเอาแพทย์ป้านุรัก
ชุดของ Black Panther ทำมาจาก ไวเบรเนีย
ไวเบรเนียม
ม ซึ่งเป็นโลหะที่แข็งแรง
อันนี้
เอาไปล้าง
มาก
คือ
นะ
มันช่วยให้เขาสามารถรับหมัดที่รุนแรง
พิธี แบบนี้นี่คือพิธีใช่ไหม
นี่อะไรอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
เรา
และชกกลับด้วยพลัง
ไปดูดิได้
เนี่ยลูกอะไรอ่ะหยิบให้
มหาศาล
เนี่ยเขาจะเป็นน้าโบดีกว่าอันนี้คือน้าโบ
หน่อย เอาไปหนีบผม
นะโบ
มามิ ใส่ให้มามิ
เราไม่เป็นเด็กดื้อหรอก
ไวเบรเนียมยังนำมาใช้ทำวัสดุอื่นๆที่แข็งแกร่งเหมือนกันเช่นโล่ของกัปตันอเมริกาก็ทำมาจากโลหะชนิดนี้
เราไม่เป็นเด็กดื้อหรอก no พี่ทีเอ ง
ใช้โล่ของพิธี เล็บที่ติดมากับชุดของ Black Panther ของ
มีลูกเยอะมันสะใจจริงๆ
นาโบ อะไร สามารถฉีกเหล็กที่แข็งที่สุดได้อย่างง่ายดาย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ทำไมมีโบด้วยอ่ะ
นโบเป็น Black Panther นะวันนี้
อ๋อนึกว่าเป็นโจรปกติเป็นโจร
วากันดา เป็นที่แห่งเดียวในโลกที่มีไวเบรเนียมมีคนจำนวนมากต้องการขโมยมัน
ร้องทำไมล่ะลูก
นะโบ เขาอยากได้
คนเรายังอยู่นะอย่าเพิ่งไป
ต้องวันนี้ที่เขา
ชิ้นส่วนของโลหะนี้มาก
เอ้า
Elisa, thank you. Hi to my favorite family. Love you all. Elisa sent us
จนทำให้เขากลายเป็นผู้ร้ายที่ชอบคอที่มันมีเจ็บลูก
นี่ เนี่ยเราอ่านให้ฟัง นี่นะโบอ่าน
แม็กพอใช้อาวุธ
2,930 star.
อาซิเบเรล่า
เครื่องเสียงพลังสูงต่อสู้
Thank you.
ทำไมอ่ะลูกไม่เอาเหรอ
นะโบหลายครั้งแต่นะโบ
โอ้ไอวาเป็นไร
ไม่เอาออก
ให้พาเขาไปพาเขาไป
ออก
ไอวาอยากออกไปไอวาอยากออกไป
ออกใช่ไหมคะ
ไอวาอยากปีกวิเวกค่ะ
นาโบใช้พลังของเขาต่อสู้กับผู้ร้ายอื่นเช่นจวานอน
วันนี้เราขึ้นช้านะเนี่ยเดี๋ยวเริ่มขึ้นแล้วนะ
แมนเอล
ใช่2 ทุ่มแล้ว
เฮ้ย2 ทุ่มครึ่งแล้วว่า
ออกแล้วนี่ไงออกแล้วเงียบก่อน
ต้องไปขึ้นข้างบนแล้วไปปิดแล้วไม่อ่านละ ขึ้นห้อง
ดูที่ดูได้ไหมเขาที่ดู
ดูอะไร
ดูอันนี้
รายการเป็นหลอนแล้วลูก
หนูดูเวลาเป็นแล้วเหรอ ฮะพี่ธี เป็นเปล่าฮะ
ก็ฟัวได้ฟัวเลยเหรอ
ฮะ
ก็ฟัวเลยเหรอ
ฮะ
ก็ฟัว
โอ้ย
นี่คือฟัว เขาบอกว่า ว้า
Two, three,
ฟัวฟัว
four,
ฟัวไอเสีย
four. You mean four?
Yes, four times.
แล้วอัญญาเป็นไรเนี่ย อัญญาขี่หลังพ่อไหมล่ะ เอาไหมคะ ไม่เอา มาหาพ่อไหมล่ะ เอาไหมคะ เอาไหมคะ
โอเค
จะอยู่กับหม่ามีหรืออยู่กับพ่อพ่อชี้เลย อยู่กับใคร อยู่กับใครคะ
อย่าให้เลือกมาสิมาเดินไปข้างหลังมันมีสิลูก ขี่หลังมามี
Spider-Man. Spider-Man. Spider-Man.
จับไว้แน่นๆนะ
Spider-Man.
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ วันนี้เราทำ Star Party สำเร็จ โดยที่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
อีเหรอ
เอาอันนั้นให้เราพี่มันเลย
อะไรครับ ได้ครับ ใครซื้อมาให้หนูเนี่ยเล่มใหม่เลยเอ็มเลย ฮะ
เล่มใหม่เหรอ
ใช่ครับ
แบล็คแพนเตอร์เหรอ
ไม่ใช่ครับ กัปตันอเมริกาสิครับ
เขาทำอะไรกับตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ ใครซื้อให้หนู
อ่ะฮะเราเป็นทำงาน Oh my god Oh my god
อ๋อก็เขาเอามาให้เหรอลูก แล้วหนูชอบไหมดู หนูชอบบุ๊กไหม
ชอบ
ทุกคนไปกันหมดเลยอ่ะพ่อออกไปไม่ได้แล้วเปล่าเนี่ย
พ่อก็ปีนออกมาสิ
พาพ่อไปด้วยสิ โอเค thank you
เงียบก่อนเงียบก่อนค่ะ ฮึบก่อนฮึบก่อนไม่ร้องเลย
ปาเราต้องขึ้นบนแล้ววันนี้สายมาก
อันเนี้ยเดี๋ยว
เงียบก่อนเร็ว
มีใครรู้มีใครเห็นบ้างว่าวันนี้เรามีลงคลิป2คลิปนะ เป็นแบบคลิปพาหม่ามีไปเที่ยวงาน อาร์ตทอยไหนโชว์สิหม่ามี
โชว์อะไร
อาร์ตทอยไงที่เธอได้มาวันนี้
โชว์งานอาร์ตไอที่ซื้อยังไม่ได้เดี๋ยวเขาส่งมาให้ที่บ้าน
ก็ไปดูได้นะงานของหม่ามีอยู่ที่อะไรนะ เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม
งานของมามี ไม่ใช่ของเรา
<laughs> งานก็เธอซื้อแล้วไงงานของเธอไง
อ๋อหมายถึงที่ออยซื้อ
ใช่ที่เธอซื้ออ่ะเขายังโชว์ไว้อยู่ที่
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ โอ้ ไอวามาหาพ่อไหม ไอวาหาพ่อไหมคะ คิดถึงพ่อไหม ไม่หรอมาหาพ่อไหม
อัญญาเอ้ย
อัญญาไปหาโบไป
ไปขึ้นข้างบน
เดี๋ยวมามีพาขึ้นไปข้างบน
ไม่อยากรู้ไม่เอาไม่ร้องขึ้นข้างบนกันแล้วพาขึ้นข้างบน
ข้างบนให้นโบพาขึ้นแล้ว อาบน้ำให้
ไปเลย อ้าวไม่ไป
ขึ้นบนแล้วลูกปลาเราจะไปอาบน้ำนอนกันละ
ไปเลย
วันนี้สายมาก
ไปไหมข้างบน
บ๊ายบาย
ไปนะไปไหม
จุ๊บจุ๊บทีนึงได้ไหม
ไป อย่าพาไปอาบน้ำข้างบนไงมันมีพาไปเอ๊ะมันมีอาบน้ำข้างบนเอาไหม
โอเค น้องพี
2 1
เฮ้ยเราไม่ใช่เท้าลูกเราไม่ใช่เท้าไม่น่ารักค่ะไม่น่ารักไม่เอาไม่เอาใช้มือคุณลูกเราเป็นคนเรา
One.
ใช่เราไม่ใช่ลิงนะ
ไปด้วยกันไปด้วย
ถ้าเราเป็นลิงเราจะใช้เท้าได้
ไม่เอาไม่กิน
แต่เราเป็นคนโอเค
คุณนี่เขาใช้เท้าเหรอ
ใช่ลิงเขาใช้เท้า
คุณนี่เขาทำอะไรเหรอ1 2 3
อย่างเงี้ยผิดใช่ไหมอย่างเงี้ยมามีใช้เท้าชี้หนังสือไม่ได้ผิดโอเค โอเคไหม
น้องพีเป็นคนหรือเป็นลิงอ่ะ
น้องพี่เป็นคนหรือเป็นลิง
ไม่ทำไมลิงเขาไม่ทำแบบนี้1 2 3
ก็เขาไม่รู้เรื่องไงเขาพูดไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้เรื่องเขาพูดไม่รู้เรื่อง
เขาพูดแบบนี้เหรออู้อู้อู้
เขา just animal
เขาพูดแบบนี้เหรออู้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 อะแอะอะแอะ
อ๋อแอร์อะไรอะลูก
ตรงเอาแค่เขาทำแบบไหนเขาทำแบบนี้เหรอ1 2 3 4
ใช่อ่ะนับสิอ่ะมีกี่เล่ม one
1 1 2 3 4 5 6 6
Six book. Oh, you got that. That one is the new one, right?
This one and this one.
อ๋อมันเล่มใหม่นี่พ่อไม่เคยอ่านเลยขอดูหน่อยได้ไหมมันเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มันเรื่องเกี่ยวกับ Avenger
อ๋อ Avenger
มันบอกว่า The Hulk Iron Man
อือฮึ
Captain หาใช่ ฮาเป็นมาก Hulk
ฮักเขาทำอะไรลูก เขาทำอะไร
Iron
Iron Man
Iron Cap
Captain Thor
อันนี้เราไปแล้วคืออันนี้
Thor
ไม่ใช่
ไหวไหมเราอะไปะเพราะว่าขึ้นบนดีกว่าแล้วพ่อก็จะไลฟ์แค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นบนกันแล้ว
เรารู้สึกว่าเรา
โอเค อ้วนไปไหนอ้วนขึ้นบนหมดแล้วเนี่ยมันมีขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยปิดไฟเงียบหมดแล้วเนี่ย ทั้งบ้านไม่เหลือใครแล้วเนี่ย ไป เราขึ้นบนกันดีกว่า
โอเค
อ่านหนังสือไปเก็บไป
แล้วจะไปเก็บครับ
เอาตุ๊กตาไปเก็บไป ของเล่นอะไรไปเก็บเร็วลูก Let's go.
เร็วเร็ว
ไปเก็บของเก็บของเก็บของขึ้นบนขึ้นบนเก่งมากเก่งมากน้องพี
เราไม่เก็บไว้ตรงนั้น
เอา yes โอเคมีอะไรต้องเอาขึ้นอีกไหมมีอีกไหมลูกของเล่น
เอาแต่นี้
หนูจะเอาของเล่นอะไรขึ้น
ดี
เอาของเล่นอะไรไปนอนด้วย
ไม่เอานี้
โอเคได้
ไม่เอา
พี่เอาอะไร
แล้วพี่จะเอาอะไร
พี่เอาอะไรครับ
แล้วพี่จะเอา อุ้ยลูกเก็บมาดีด้วยแล้วพี่จะเอา
เอาเทเลโน
พี่จะเอาตัวนี้พี่จะเอา
ไตรเซราทอปโอเค
พี่จะเอาตัวนี้
ตัวไหน What's that? A shark?
Yes.
You will sleep with shark?
It's cute.
โอเค อ่ะ งั้น bye bye ทุกคนก่อนไป bye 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 นะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่
แค่ที่จะเป็นกระดาษแบบนี้อะมากับเรา
ได้ครับ say good night ก่อน good night
พ่อคะจะไปแค่ที่จะเป็นกระดาษ
เก็บดิลูก เก็บ เก็บ เก็บครับ เก็บสิครับ ป่ะ bye bye.